สวัสดีครับผม เอ แปดเจ็ด ครับขายรถไปน้ำเล่นดนตรีไปพร้อมมื้อนี้มีเรื่องเล่าดีๆรถหรูๆคันใหญ่ๆ มานำเสนอครับสิเป็นรถอย่างรอชมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเรา โฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเพจร้านแปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ร้านตั้งอยู่บ้านตรงกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับเบอร์โทรและไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับอ่ามาครับมานี่มาเบิ้งมีหยังมาฝากครับ มื้อนี้ผมมีรถสวยๆคันใหญ่ๆคันนี้ Toyotacamry สองจุดสี่V ตัวท็อปสุดปี สองพันเจ็ด อ่ารถคันนี้เป็นรถข้าราชการเป็นรถคุณคู่นะครับอ่ารับรองว่าสภาพดีครับ ผ่านการทดสอบมาแล้วขับมาจากอุดรร้อยกิโลสบายสบายครับอืม อ่าสีสันครับมาเบิ้งตัวรถสีสัน ผมตีให้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับสีสันสวยงามกันเลย สวยงามกระจงกระจังหน้าใสๆแบบนี้บ่แตกบ่หัก ไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์ครับ ไฟหน้าตัวนี้เดี๋ยวโคมโปรเจคเตอร์หรือไฟลูกแก้วเนาะครับจากโรงงานใสๆจังสีเลยครับอ่าชุดแต่งรอบคัน ไฟตัดหมอกจากโรงงานคิ้วโครเมียมจากโรงงานครับผม ล้อแม็กได้ขอบสิบเจ็ดนิ้วขอบสิบเจ็ดนิ้วยางสวยๆยางปียี่สิบสามครับยางสวยๆเต็มๆยางปียี่สิบสามนะครับอ่าทั้งสี่วงนะครับคือกันหมด ไฟเลี้ยวที่กระจกอ่ามีไฟเลี้ยวที่กระจกตัวนี้ท็อปสุดครับนี่นี่นี่คิ้วขอบทุกอย่างเป็นโครเมียมมาจากโรงงานนะครับเมื่อเปิดโครเมียมอ่าที่สำคัญนี่ keyless ครับกุญแจ keyless กดปิดจากตรงนี้ พอเขากดปิดปั๊บ กระจกก็จะพับอัตโนมัติครับอ่าแล้วเวลาเปิดก็ล้วงมือเข้าไปในเบ้าอ่าสิเปิด กระจกก็สีกลางออกอัตโนมัติครับเป็นระบบของเพิ่นเนาะอ่า ออปชั่นเต็มๆครับ มาดูโดยรวมฝั่งขวาสีสันโอเคเลยเหรอครับเอาไปใส่ได้เลยครับล่อๆเลยเลยเอาไปล่อเลยมือเปิดโครเมียมจากโรงงาน ชุดแต่งสวยๆสเกิร์ตท้ายสวยๆสเกิร์ตข้างสวยๆมาแบบนี้ครับผม ไฟท้ายใสๆบ่มีแตกบ่มีหักบ่มีร้าวนะครับอ่านี่ ducktail หรือว่าตูดเป็ดสวยๆสติกกงสติกเกอร์ทุกอย่างโลโก้โลโก้อยู่ครบครับอืมสวยๆกันเลยด้านซ้ายไฟท้ายก็สวยๆครับ สีสันสวยงามสีดำนี่ฉ่ำมากเลยครับ กระจกทุกบานไม่แตกไม่ร้าวไม่บิ่นอ่า สวยๆสวยๆมา ด้านหน้าไล่มาเรื่อยๆกระจกกันแน่นๆบ่หักนะครับพับเองอัตโนมัติคือผมว่ากางเองพับเองอัตโนมัติเมื่อเราปลดล็อกหรือว่าล็อกรถอ่ามาฟังนี่ครับ ด้านซ้ายไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆใสๆตัดหมอกใสๆไม่แตกอ่ามีคิ้วโครเมียมอยู่ครบมา มาเบิง ภาษีภาษีอยู่ที่สิงหาหกแปดครับสิงหาหกแปด ใส่กันอีกเงี้ยวๆครับใส่กันอีกเงี้ยวๆไปเลย มาดูภายใน ภายในคันนี้ สุดยอดเลยครับอ่า ตีให้ว่าสุดยอดเลยครับ คุณพ่อมันได้แต่ง วี ไอ พี ไปแล้ว ลูกค้าเก่าแต่ง วี ไอ พี นี่เบาะเป็นสีเบจสลับกับสีน้ำตาลเข้มอ่าสไตล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สวยๆผ่าหลังคา ผ่าหลังคาขาวขาวขาวจุนพูน ขาวจุนพูนใส่คำว่าขาวจุนพูนเพราะว่าขาวคักกับนี่คอนโซลแน่นๆ คอนโซลแน่นๆเป็นสีเบจสลับกับลายไม้วอลนัทซึ่งเข้ากันกับเบาะสีน้ำตาลพอดีเลย จอใหญ่ๆ จอ Android ใหญ่ๆนะครับอ่าระบบแอร์ดิจิตอล คอนโซลหน้าสีเบจสลับกับลายไม้วอลนัทสวยๆแผงประตูแน่นสวยๆกระจก ขึ้นลงไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินะครับแบบกดอัตโนมัติเทียเดียวนี่ เมื่อเปิดโครเมียมมีลายไม้วอลนัทสวยๆแบบนี้สีเทาสลับกับสีเบจแน่นๆเหมือนเดิม เพจเปิดดูครบครับเพจเปิดดูครบ น็อตประตู ยังเดิมๆครับ ยังเดิมๆบ่เคยถอด บ่เคยถอด อ่าด้านหลังมาด้านหลังนี่ เบาะแน่นๆคือเก่าครับ เบาะแน่นๆไล่แบบ วี ไอ พี อย่างสี่นะครับแน่นๆนั่งสบายแล้วสบายรับรองว่าผู้หลักผู้ใหญ่นั่งสบาย ผมเข้ารูปลาย วี ไอ พี อ่าทั้งขั้นที่สำคัญแคมรี่มีแอร์หลังให้ด้วย แอร์ตอนหลังสำหรับผู้โดยสารนะครับรับรองว่าเย็นทั่วถึงแผงประตูแน่นๆเหมือนเดิม ไฟส่องเท้าอยู่ครบทุกจุดอ่าไฟส่องเท้า อยู่ครบทุกจุดแบบนี้ แผงประตูแน่นๆ ฝาท้ายสวยๆเวลาเปิดเปิดจากตรงนี้เลยครับ นี่ บ่ต้องไปเปิดจากภายในกดจากรีโมทโหลดเด้งดึง สวยๆครับน่ะผมเพิ่มยังอยู่ครบ ผมอยู่ครบ ร่องน้ำฝน อยู่ครบครับร่องน้ำฝนสวยๆอ่าร่องน้ำฝนสวยๆทั้งสองฝั่ง อืม กว้างๆครับกว้างๆอ่าห้องเก็บสัมภาระกว้างๆเลย ผมเพิ่มสะอาดสะอ้านทุกจุดนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเอาเบื้องด้านขวาที่นี่ แผงประตูด้านขวา แน่นๆประตูเพิ่นสิมีเขาเอิ้นว่า บังแดด บังแดดหน้าต่างให้สู้สู้ด้านนะครับของแคมรี่นี่ยกขึ้นมาแล้วก็จะมาเกาะเกาะอ่าเกาะตรงนี้ครับนี่ เกาะตรงนี้นี่ โดยที่เขาบ่ต้องเอาตัวจุกตัวเจ็บมาติดอันนี้คือเป็นออปชั่นมาจากโรงงานไปเลย ครบครบครับม่านนี่ครบทุกจุดบังแดดม่านบังแดดครบทุกจุดนี่แผงประตูแน่นๆแบบนี้ด้านขวา ครับนี่ไฟสองเท้าอยู่ครบทุกจุด อ่า โลโก้แคมรี่ตรงทางขึ้นตรงกันเลื่อนนี่ก็ยังอยู่นะครับยังสวยๆสะอาดสะอ้านกันเลย มาดูฝั่งคนขับที่นี่ ฝั่งคนขับ นี่สวยๆครับแผงประตูแน่นๆแผงประตูแน่นๆโครเมียมสวยๆกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้ากระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าพวงมาลัยมีลายไม้อ่า multifunction อยู่ครบครับ cruise control มี cruise control ครับตั้งความเร็วอัตโนมัติครับ นี่เดี๋ยวเราเบิ้งเลขไมล์กัน กดจากปุ่มนี้นะครับสิเป็นปุ่มอ่าเป็น push start รุ่นนี้ push start ครับ push start นี่ กด สวิตช์จากปุ่มได้เลย ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นครับผมสองแสนแปดหมื่นอ่า จอใหญ่ๆจอ Android ใหญ่ๆครับ จอ Android ใหญ่ๆ จักนิ้วสิบ ไอ้สิบเอ็ดนิ้วจักนิ้วครับ แล้วก็ตัวนี้มี sub box ด้วยครับมี sub box ที่ใต้เบาะรับรองว่าเสียงมวลเสียงไพเราะเบสออกนุ่มๆครับผมอ่า นี่เบาะนั่งคนขับเป็นเบาะ อ่าผมลืมบอกว่าปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง ตอนหน้านี่ปรับไฟฟ้าแบบนี้ บ่ต้องมาโยกให้เมีย นี่ปรับไฟฟ้า เอนไฟฟ้า เราสามารถตั้ง memory ได้ อ่าตั้ง memory ได้ว่าสิให้มันอยู่ระดับใดระดับใดเนาะสำหรับแต่ละคนท่านั่งบ่คือกัน เซฟได้เลยพอกดขึ้นมาใส่เพิ่นก็สิปรับให้เราอัตโนมัตินะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยๆสะอาดครับ สวยๆสะอาดสะอาด นี่มาเบิ่งครับเดิมเดิม เดิมเดิมๆ สติกกงสติกเกอร์พวกกงมอกออยู่ครบ อ่า อยู่ครบทุกจุดนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมๆโลโก้โตโยต้าอยู่ครบครับผมโลโก้โตโยต้าอยู่ครบอ่า ระบบเบรก เอ บี โอ เอ บี เอส อ่า เอ บี เอส สวยๆครับผมนี่ ซุ้มซอกเดิมๆครับเครื่องสวยๆใสๆสะอาดสะอ้านเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู เดินนิ่งๆเรียบๆครับ เดินนิ่งๆเรียบๆนี่ เดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้ครับ เครื่องสวยๆใสๆสะอาดสะอ้านดีครับ เดี๋ยวทักแสเบิ่งควันเครื่องบ่มีครับรับรองควันเครื่องบ่มีแสใสสะอาดน้ำมันเครื่องยังใสกิ้ง เพราะว่าคุณพ่อมันดูแลได้ดีนะครับดูแลได้ดีส่วนมากสิจอดครับรถคันนี้สิจอด รถคันนี้สิจอด อ่านี่สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันครับฟังราคากันขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่งครับผม ขออนุญาตดับเครื่องแป๊บหนึ่ง อืม ขออนุญาตดับเครื่องนิดหน่อย ฝากระโปรง รถคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับเล่มทะเบียนพร้อมโอน รถคันนี้ผมเปิดราคาเบาๆ Toyotacamry สองจุดสี่วี ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันเจ็ด ผมเปิดราคาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทในรถคันใหญ่ๆออปชั่นครบๆสวยๆแบบนี้นะครับเนาะเอาไปใส่กันครับเอาไปใส่กัน ป้าสงภาษีกับครบเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับผมอ่า ผมว่าราคานี่มันเป็นราคาที่จับต้องได้ในรถคันใหญ่ๆหรูๆเครื่องดีๆครับสบายๆนะครับเนาะอ่าเบอร์โทรติดต่อเบอร์ผม ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับอ่าฝากเพจร้าน แปดเจ็ด บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองสิบ่ได้พลาดเรื่องเล่าดีๆสิบ่ได้พลาดรถดีๆราคาถูกนะครับเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ผมกับแคมเบอรี่คันนี้ฝากไว้แค่นี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฮ้อนรักษาสุขภาพนะครับอ่าสวัสดีครับ